สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอ็ม เอ็น ของเราครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าไม่มีมัน BMW อาจจะไม่ได้ผลิตมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้ นี่คือตำนานที่แท้จริง นี่คือ BMW R หนึ่งพันหนึ่งร้อย RS รุ่นปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองพันหนึ่ง ครับ วิกฤตที่เกือบฆ่าบ็อกเซอร์ และการคืนชีพสุดปัง เพื่อนๆอาจจะรู้ว่า BMW เนี่ยมีเครื่องบ็อกเซอร์หรือสูบคู่ขนานที่เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม แล้ว โคตรเก่าแก่ โคตรทนทาน ขับเพลาไม่ต้องกลัวโซ่ขาด แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงยุค เจ็ดสิบ BMW เกือบจะพับแผนกมอเตอร์ไซค์ทิ้งไปแล้ว ทำไมนั่นเหรอครับ เพราะว่าตอนนั้นพี่ Honda เข้าออก ซี บี เจ็ดห้าศูนย์สี่ แล้วค่ายญี่ปุ่นก็แห่กันทำรถแรงๆออกมาเพียบ รถบ็อกเซอร์ที่มีสูบยืดออกมาด้านข้าง ก็เสียเปรียบเวลาเข้าโค้งหนักๆ แถมเทคโนโลยีก็เริ่มสู้ไม่ไหวครับ ถึงขนาดที่ BMW คิดจะเลิกผลิตมอเตอร์ไซค์เลยครับเพื่อนๆ แต่มันมีจุดพลิกผันครับเพื่อนๆ ในที่สุด BMW ก็ตัดสินใจสู้ และพระเอกที่มาช่วยกอบกู้สถานการณ์ก็คือ อาร์ จี เอส ที่ไปคว้าชัยในรายการโหดๆอย่าง Paris Dakar Rally ชัยชนะครั้งนั้น มันดังระเบิดเถิดเทิง ทำให้เกิดรถ adventure ที่ไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้น และนั่นแหละครับ คือแสงสว่างที่ทำให้ BMW ตัดสินใจชุบชีวิตเครื่องยนต์บ็อกเซอร์กลับมาอีกครั้งครับเพื่อนๆ อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย RS ไม่ใช่แค่เครื่อง แต่คือเชสซีปฏิวัติโลก และนี่คือการกำเนิดใหม่ อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย RS นี่แหละครับ คือบ็อกเซอร์รุ่นใหม่ คันแรกที่เกิดมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มันไม่ได้โดดเด่น แค่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์สี่วาล์วระบบหัวฉีดที่แรงขึ้นเท่านั้น แต่โคตรว้าวคือเชสซีและโครงรถและระบบช่วงล่างครับ BMW ได้พัฒนาระบบที่เรียกว่า Telelever มาใช้แทนโช้คหน้าแบบธรรมดา เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ เวลาเราเบรกหนักๆ โช้คหน้ามันจะยุบฮวบเลยใช่ไหมครับ แต่เจ้า Telelever นี่แหละครับ ที่ทำให้อาการหัวทิ่มหรือ Nose Dive มันแทบจะหายไปเลย ทำให้เราสามารถเบรกได้อย่างมั่นคงมาก แม้จะอยู่ในโค้งครับเพื่อนๆ แล้วด้านหลังก็มี Paralever ที่ช่วยแก้ปัญหาอาการตูดโด่งหรือ Tail Lift ที่มักจะเกิดกับรถขับเพลา คือรถคันนี้มันถูกออกแบบมาใช้ประโยชน์จากจุดศูนย์ถ่วงต่ำของเครื่องบ็อกเซอร์ได้อย่างเต็มที่ครับ ทำให้มันกลายเป็นรถทัวริงที่มีความเสถียรและปลอดภัยสูงมาก ที่ค่ายอื่นเลียนแบบได้ยากสุดๆเลยครับเพื่อนๆ ผมอยากจะบอกว่า อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย RS เนี่ยแหละ คือปู่ของ R Series ยุคใหม่ทั้งหมดก็ว่าได้ ตั้งแต่ อาร์ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ และ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย มาจนถึง อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ตัวล่าสุดที่เราเห็นกันทุกวันนี้นี่แหละครับ มันคือหลักฐานว่า BMW มีทั้งใจรักและเทคโนโลยีที่บ้าคลั่งจริงๆครับ คือมันไม่ใช่แค่การทำรถ แต่เป็นการรอดตายและการสร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเครื่องบ็อกเซอร์ยุคเก่าคันนี้บ้าง หรือมีใครเคยขี่รถรุ่นนี้แล้ว มาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์กันหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ